DK02 pro นะครับ แล้วก็วิธีเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องก็จะมี คู่มือครับ มีคู่มือแล้วก็ สายชาร์จนะครับ มีตีนตุ๊กแกให้ ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่ให้มาหลักๆนะครับ ในกล่อง ไมค์ที่เขาให้มาจะเป็น ไมค์แข็งนะครับ ไม่สามารถถอดแยกเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ให้มามาอันเดียวเลย ไมค์อันเดียว หูฟังจะมาแบบนี้ครับ บางๆนุ่มๆครับ ใช้ได้ทั้งหมวกที่ยังไม่ได้เว้าหูฟังแล้วก็เว้าหูฟังมานะครับ ที่เชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็กดปุ่ม G ครับ กดปุ่ม G แช่ไว้นะครับ ให้ไฟเขาติดขึ้นมาแบบนี้นะครับกระพริบ แดงน้ำเงินนะครับ จากนั้นเราก็เปิดโทรศัพท์ครับ เปิด bluetooth ครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับ DK02 pro นะครับ กดเลยครับ รอให้โทรศัพท์จับคู่ กับ bluetooth แป๊บนึงครับ ขึ้นมาแล้วครับ กดจับคู่ครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับนี่ครับ จับคู่เสร็จนี่ตรงนี้ก็ขึ้นมาบอกว่าเชื่อมต่อแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์กด ครับ ลูกเล่นตัวนี้ เขาจะมีไฟรอบๆ กดปุ่ม M ครับ เป็นปุ่มย้อนศรอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟก็จะหมุน เขียวแดงน้ำเงิน กดวนไปเรื่อยๆครับ ไฟเขาจะวนไปเรื่อยๆ วนไปจนปิดนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้แสงไฟนะครับ ใครอยากได้แสงไฟก็กดครับ กดปุ่มนี้ครับ เป็นเหมือนวงเวียนนะครับ ลูกศร วน นี่คือปิดไฟนะครับ ไว้รับสายไว้ฟังเพลง ฟัง จี พี เอส นะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ช่วงประมาณวันนี้ น้ำหนักก็ ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ น้ำหนัก เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ ตัวยึดก็จะเป็นแบบนี้ เป็นขานะครับ ทางออกแล้วก็เสียบเข้ากับหมวกกันน็อก นี่ปุ่มเปิด ปิดเร่งเสียง กดปิดครับ ปิดเพลงตัวนี้เลื่อนเพลงหน้าหลังประมาณนี้ การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ แล้วการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เป็น bluetooth ในราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ